สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกรดยูริกสูงนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่โรคเก๊าท์ปวดข้ออะไรแบบนี้ แต่จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้น อาจจะโยงไปถึงนิ่วในไตหรือไตเสื่อมได้เลยนะคะ
ประเด็นที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลยคือ กรดยูริกสูงเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องเป็นโรคเก๊าท์เสมอไปนะครับ อันนี้คนเข้าใจผิดกันเยอะ แต่ความเชื่อมโยงกับปัญหาอื่นๆ เนี่ยแหละครับ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าแปลกใจมาก ๆ เลยนะคะ คือข้อมูลบอกว่า 80%ของกรดยูริกเนี่ยร่างกายเราสร้างเอง
ครับผมไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว
งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอะไรทำให้มันสูง แล้วถ้ายังไม่อยากใช้ยาเนี่ยจะดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง เริ่มที่ค่าปกติก่อนแล้วกันนะคะ ค่ากรดยูริกในเลือดผู้ชายหรือผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้ว ไม่ควรเกิน 7 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ส่วนผู้หญิงที่ยังไม่หมดประจำเดือนก็ไม่ควรเกิน 6
ครับ
ผู้ชายเสี่ยงสูงกว่าชัดเจนเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยขับออกได้ดีกว่า ทีนี้เรื่องที่มา 80%ที่ร่างกายสร้างเนี่ย ก็คือมาจากกระบวนการปกติเลยครับ เซลล์เก่าตาย เซลล์ใหม่เกิด
อ๋อค่ะ
ส่วนอีก 20%ก็มาจากอาหารที่มีสารพิวรีนสูงๆ ซึ่งพิวรีนก็เป็นส่วนประกอบของเซลล์นะครับ แล้วร่างกายก็ต้องขับออกส่วนใหญ่70%ผ่านไต อีก 30%ผ่านลำไส้
งั้นที่กรดยูริกสูงก็อาจจะมาจากร่างกายสร้างเยอะไป หรือว่าไตขับออกได้น้อยลง
หรือทั้งสองอย่างเลยครับ
ค่ะ อาจจะมีเรื่องพันธุกรรม อาหารหรือว่าปัญหาที่ไตมาเกี่ยวด้วย แล้วพอสูงมากๆ จนตกผลึก มันทำให้ปวดเก๊าท์ได้ยังไงเหรอคะ
นึกภาพเหมือนมีเข็มเล็กๆครับ เป็นผลึกแหลมๆ พอไปเกาะตามข้อต่อ ร่างกายก็เอ๊ะศัตรูมา ก็ส่งเม็ดเลือดขาวไปจัดการ ก็เลยเกิดการอักเสบ ปวดบวมแดงร้อนแบบทันทีทันใดเลย
โอ้โห ฟังดูทรมานนะคะ
ครับ มักจะเริ่มที่ข้อเดียว ข้อนิ้วโป้งเท้านี่เจอบ่อยสุด ปวดจนแบบลมพัดก็เจ็บ
แต่ข้อมูลบอกว่าคนที่กรดยูริกสูงจริง ๆ มีแค่ประมาณ 10-20%เองนะคะ ที่จะมีอาการเก๊าท์แบบนี้ แล้วอีก 80-90%ที่เหลือล่ะคะ สูงแต่ไม่ปวด คือไม่เป็นไรหรือว่ายังเสี่ยงอยู่
อันนี้สำคัญเลยครับ ถึงไม่ปวดข้อนะ แต่กรดยูริกที่สูงค้างในเลือดนานๆเนี่ย มันก็ยังเสี่ยงปัญหาใหญ่ 3 อย่าง คือ 1. เก๊าท์ถ้าเกิดมันอักเสบขึ้นมาวันไหนก็ได้ 2. นิ่วในไตเพราะยูริกมันขับออกทางปัสสาวะเยอะ และ 3. อันนี้อันตราย คือภาวะไตเสื่อม โดยเฉพาะถ้าค่าสูงแตะ 2 หลักนี้ต้องระวังมาก
อืม น่ากลัวนะคะ
ครับ ส่วนถ้าเป็นเก๊าท์แล้วปล่อยเรื้อรัง อาจจะมีก้อนโทฟัสขึ้นมาได้ เป็นก้อนขาวๆ แข็งๆ ใต้ผิวหนัง ทำให้ข้อผิดรูปไปเลย
การวินิจฉัยที่ชัดเจนสุดก็คือต้องเจาะน้ำในข้อตอนปวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นชัดเจนที่สุด
งั้นสำหรับคนที่ตรวจเจอว่าสูง แต่ยังไม่มีอาการรุนแรงหรือยังไม่อยากเริ่มยา มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ เรื่องอาหารนี่น่าจะสำคัญเลย
ถูกต้องครับ ต้องเน้นลดอาหารที่มีพิวรีนสูงมาก ๆ เลย พวกเครื่องในสัตว์ทุกชนิด ตับ ไต สมอง
ค่ะ
แล้วก็ปลาตัวเล็ก ๆ อย่างปลาซาดีนกระป๋อง อาจจะเลี่ยงไปกินปลาแมคคาเรลแทนดีกว่า
แล้วเบียร์ล่ะคะ ได้ยินบ่อยมาก
เบียร์นี่ควรเลี่ยงเด็ดขาดเลยครับ เพราะยีสต์มันเยอะมาก แล้วแอลกอฮอล์ก็ไปขัดขวางการขับยูริกด้วย
แล้วพวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันหรือยอดผักอย่างกระถินชะอม ที่เคยได้ยินว่าก็มีพิวรีนเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อ กลุ่มนั้นถือว่าพิวรีนปานกลางครับ ร่างกายขับพิวรีนจากพืชได้ง่ายกว่าสัตว์นะ แต่ก็ยังต้องจำกัดปริมาณอยู่ดี
ค่ะ
อีกอย่างที่คนอาจจะนึกไม่ถึงคือน้ำตาลครับ โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตส
โห น้ำตาลฟรุกโตสในน้ำผลไม้กล่อง น้ำอัดลมเหรอคะ หรือพวกน้ำเชื่อมข้าวโพด เกี่ยวด้วยเหรอคะเนี่ย
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ ฟรุกโตสมันไปเร่งให้เซลล์สลายตัวแล้วได้กรดยูริกออกมาเยอะขึ้น
อืม ไม่น่าเชื่อเลย
ครับ เพราะงั้นเลี่ยงเครื่องดื่มหวานๆดีกว่า หันมากินผลไม้สดทั้งผลแทน แล้วก็สำคัญมาก ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆครับ วันละ 1.5 ถึง 2 ลิตร ช่วยไตขับยูริก
กาแฟดำพอได้ไหมคะ
กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล วันละ 2-3 แก้วก็อาจจะพอช่วยได้บ้างครับ
แล้วเรื่องน้ำหนักตัวล่ะคะ
สำคัญมากครับ แต่ต้องค่อยๆ ลดนะ สัปดาห์ละสักครึ่งโลถึง 1 โลก็พอ
ทำไมต้องค่อยๆ ลดคะ
ลดเร็วมันอาจทำให้ยูริกพุ่งขึ้นชั่วคราวได้ครับ พอน้ำหนักลด ภาวะดื้ออินซูลินก็จะดีขึ้น ร่างกายก็ขับยูริกได้ดีขึ้นด้วย
มีข้อควรระวังอะไรอีกไหมคะ
อ๋อ มีครับ ถ้าปวดเก๊าท์กำเริบเนี่ย ห้ามนวดเด็ดขาดเลยนะครับ ให้ประคบเย็นแทน
ค่ะ
แล้วก็เลี่ยงออกกำลังกายหนักๆช่วงนั้น แล้วก็ลองสังเกตตัวเองดูครับว่า มีอาหารอะไรที่กินแล้วกระตุ้นอาการเป็นพิเศษไหม แต่ละคนอาจไม่เหมือนกัน
สรุปแนวทางเบื้องต้นก็คือ ลดอาหารเสี่ยงสูงๆ เลี่ยงเครื่องดื่มหวาน เบียร์ ดื่มน้ำเยอะๆ ควบคุมน้ำหนัก แล้วถ้าปวดบวมแดงร้อนที่ข้อก็ต้องรีบไปหาหมอ แต่ถ้าปรับหมดแล้วยังสูงหรือเป็นบ่อยๆ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับพันธุกรรม ก็ต้องปรึกษาคุณหมอเรื่องยาแล้วนะคะ
ภัยเงียบนะครับ อาจจะทำร้ายไตลงเงียบๆ โดยที่เราไม่ปวดข้อเลยก็ได้ การตรวจสุขภาพประจำปีเลยสำคัญ ไม่ใช่แค่หาโรคทั่วไป แต่คือการมองหาความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่แบบนี้ ก่อนที่มันจะเป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
การใส่ใจสัญญาณเล็กๆ น้อยๆจากร่างกายเรา อาจจะเปลี่ยนมุมมองการดูแลสุขภาพให้เป็นองค์รวมมากขึ้นก็ได้นะครับ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูครับ